สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามา ทำความรู้จักกับบอนสีนะคะที่บ้านสวนครูณัฐพลว่าเรามีสายพันธุ์ไหนบ้างนะคะ สายพันธุ์แรกของเรานะคะต้นที่เห็นอยู่นี่ก็คือ Bubble นะคะ Bubble เนี่ยจะค่อนข้าง ดูคล้ายกับ Red Sun แต่ว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่ก็คือตรงผิวใบตรงนี้ค่ะถ้าเป็น Bubble จะดูแบบหยาบๆกันกล้านแต่ถ้าเป็น Red Sun เนี่ยจะแบบเรียบนะคะซึ่ง Red Sun เรายังต้นเล็กอยู่ข้างๆ Bubble นะคะต้นนี้ก็คือไทยนิยม ตอนซื้อมาเนี่ยครูนัทได้มาในนามของ Strawberry Star แต่ว่าเมื่อศึกษาแล้วพบว่าเขาคือไทยนิยมนะคะเพราะว่าเลี้ยงมานานแล้วเขาก็ไม่ได้กัดสีเพิ่มเป็นสีชมพูเนาะแล้วก็สะดือตรงนี้นะคะก็เป็นสี อ่าสีเข้มแบบนี้นะคะทุกใบเลยนี่ค่ะ แล้วก็ก้านใบแล้วก็เส้นใบเป็น สีเขียวนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะ ตามนี้นะคะอันนี้ก็คือไทยนิยมส่วนต้นข้างๆต้นนี้นะคะก็คือ เท้าพันตานะคะเท้าพันตาของเราเนี่ยกัดสีสวยมากนะคะต้นที่กัดสีสวยก็คือ ต้นนี้นะคะสังเกตว่า กัดสีสวยมากนะคะเท้าพันตาก็จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะข้างๆนี้ก็เป็น ม่วงมงคล นะคะอันนี้ม่วงมงคล ที่เป็นไม้ไม้จอมนะคะเราได้ผ่าหัวของเขาแล้วเราก็เอายอดของเขามา มาเลี้ยงต่ออันนี้ก็คือ ม่วงมงคลที่เป็นไม้จอม ทีนี้เราก็ยังมีพระยาพันวัง นะคะพระยาพันวัง ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือพญาพันวังตอนนี้ยังมีหนึ่งต้นนะคะยังไม่พร้อมที่ จะแบ่งท่านใดได้นะคะสำหรับลูกของนางก็รอกันก่อนส่วนต้นนี้นะคะครูนัทได้มาในนามของ หนุมานขัดสมาธินะคะเป็นไม้ ผ่าหัวนะคะ นี่ก็เพิ่งเลี้ยงมาส่วนอันนี้นะคะก็เป็น กวนอูนะคะกวนอูซึ่งครูนัทก็กำลังเพาะไว้นะคะจะได้ขายแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ท้าวสหัสเดชะนะคะ ที่มีส่วนที่สวยๆตรงนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะซึ่งลูกไม้ก็คือไม้เมล็ดที่ยังไม่ได้มีชื่อนะคะลูกไม้ของเราสีแบบ สดมากนะคะแล้วก็นี่เป็น ไกรทองประเสริฐนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ อ่า แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะเดี๋ยวต้องรอดูสีเข้มมากค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นฮกหลงจริงหรือเปล่าส่วนอันนี้เป็นตาระแม่กุสุมานะคะ หนุมานจองถนน <coughs> แล้วก็มี ชายชนนะคะชายชนเราก็มี นี่ค่ะชายชนของเรานะคะ ชายชนเรามีอยู่สามต้นด้วยกันค่ะ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็คือบอนกาบนะคะบอนกาบเป็นลูกไม้บอนกาบแล้วก็ข้างๆกันนี้เป็น ดาบฟ้าฟื้น อันนี้เป็นหงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณของสวนเรา เป็นอย่างนี้นะคะอันนี้หงหยกค่ะ ช่วงนี้ แถวอีสานนะคะเริ่มเป็นฤดูหนาวนะคะเป็นฤดูหนาวที่แบบมีลมแรงมากเพราะฉะนั้นนะคะการการเลี้ยงบอนก็ควรที่จะรองน้ำเหมือนที่ครูนัททำแล้วก็ถ้ามีพลาสติกใสที่แบบช่วยป้องกันลมให้เขาด้วยก็จะดีค่ะ ทีนี้นะคะเรายังมีอันอื่นอีกก็คืออันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะเราซื้อมาตั้งแต่เขาเป็นเบบี้นะคะตอนนี้ก็ต้องต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นเพชรเจ็ดสีจริงหรือเปล่านะคะทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะเหมือนกันอ่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นพระลักษณ์ค่ะ พระลักษณ์ของเราได้มาจากนครศรีธรรมราชนะคะจากคนที่ไว้ใจกันได้นะคะส่วนอันนี้เราซื้อมา เราซื้อมาเลยเขาบอกว่าเป็นไก่ราชาวดี แต่เรารู้สึกว่าเมื่อศึกษาเพิ่มขึ้นไปแล้วว่า ลักษณะหลังใบถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้น่าจะเป็นไก่อมรินทร์ใช่ไหมคะ น่ะแล้วหนูดูทุกอันเลยพบว่าที่ได้มาเป็นไก่อมรินทร์หมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะส่วนอันนี้ลูกไม้ค่ะลูกไม้เอามาลุ้นเอาไม่รู้ว่าจะเป็นลูกไม้ แบบไหนนะคะเราก็ยังมีอื่นๆอีกนะคะเช่นอันนี้ค่ะไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามของเรานะคะไก่ตัวงาม อ่ามีองค์หญิงทอฝันนะคะมี พิษณุโลก นะคะม่วงมงคล ตะวันชิงภพนะคะได้มาในนามตะวันชิงภพแต่ไม่รู้ว่าจะชิงภพจริงหรือเปล่า <laughs> ต้องต้องรอดู ส่วนอันนี้ได้มาในนามของม้ากันทกะนะคะอย่างต้นเล็กอยู่ ก็รอดูพัฒนาการของเขาเนาะอันนี้ได้มาในนามของ รวยล้นฟ้านะคะรวยล้นฟ้า อ่าอันนี้กุมภกันค่ะ อันนี้หนุมานจองถนนนะคะที่ดูเป็นสาวขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ อันนี้ค่ะคือเรซันเรซันเนี่ยจะคล้ายๆกับบับเบิ้ลแต่ว่ามีความแตกต่างคือเวลาเราจับใบเขานะคะ เขาจะไม่ไม่สากค่ะจะดูลื่นนะคะจะดูแบบลื่น อันนี้ได้มาในนามของของขวัญนะคะ อ่าอันนี้ตาแม่กุสุมา หนุมานขัดสมาธินะคะนางไหมนะคะเรามีนางไหมน้อยที่เราผ่าหัวนะคะส่วนต้นแม่ของมันก็คือยุบไปแล้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นเพชรพันล้านนะคะเลี้ยงมานี่แบบกว่าจะกัดสีนี่คือใช้เวลานานมากๆเลยนะคะไม่ยอมกัดสีสักทีส่วนอันนี้ น่าจะเป็นลูกไม้จอมทัพค่ะ นี่ค่ะ ใบหนาแข็งดี นะคะ อันนี้ก็เป็นบอนสีนะคะที่ บ้านสวนคุณณัฐพล ซึ่งจริงๆแล้วเรามี บอนอีกหลายชนิดเลยที่ไม่ใช่แค่บอนสีนะคะ เรายังมี บอนค่ะ อันนี้เป็นโรงเรือนบ้านๆของครูณัฐเองนะคะ แล้วก็ทดลองทำการปลูกในหลายๆรูปแบบ แล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับทราบว่าเออครูณัฐปลูกยังไงมันถึงแบบ ได้แบบนี้ประมาณนั้นนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นมุมไม้ด่างที่ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ที่ชมกันมานะคะ ติชมได้สอบถามวิธีการปลูกได้สนใจต้นไหนนะคะ ก็สอบถามไว้ก่อนนะคะ ส่วนมากเราตั้งแม่อยู่ ถ้ามีลูกเราก็น่าจะเริ่มจำหน่ายกันได้ในปีหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ